ครับก็มาชมไฮไลท์ของคู่นี้กันครับ ก็ นี่เป็นไฮไลท์ในเซตที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ วันนี้นี่ต้องบอกว่าทางด้านของ Diamond Food Fly Chef Air Force นี่ก็มีพักผู้เล่น หลายคนเหมือนกันนะครับในช่วงแรกๆนะฮะ นี่ครับเปิดมาช่วงแรกครับ ฮุบสกุลเอชิมก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับ จังหวะตีบอลเร็วครับวันนี้มีโอกาสได้ลงครับสุภัตราแก้วปัญญาครับในเซตแรก เป็นผู้เล่นดาวรุ่งเลยนะครับของ Diamond Food แล้วก็เป็นกาญจนาครับกูไทยสงฆ์ที่ได้ลงตัวจริงเหมือนกันครับ ดูจังหวะยกสูงสูงมาครับแล้วเป็นนาตาชาตี ฟรีบอลลูกนี้ครับเราอัดเนี่ยครับ สวยงามครับ บีแซกของทางด้านกาญจนากุไทยสงฆ์ครับตีอัดไป จังหวะ รับล้นมาแล้วก็เจอทางด้านของศศิภาพรจันทวิสูตรครับ ตีลงไปนะครับ ก็เซตแรกนี่ค่อนข้าง จะแต้มห่างหน่อยครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะทำแต้มทิ้งไปแล้วครับทางด้านของ Diamond Food แต่ก็ต้องยอมรับว่าฮุบสกุลก็มีลูกเหนียวให้เห็นเหมือนกันครับในเซตแรก มีบล็อกได้ด้วยนะครับ นี่ครับ มีทางด้านของวรัญยุพาอินจันทร์ครับลงมาในช่วงท้ายๆเซต ตอนนี้นี่ Diamond Food นี่เปลี่ยนหน้าสามนะครับเอาทางด้านของ กุลภาลงมาด้วยนะครับ นี่หยอดมา ได้ฟรีบอลครับลูกนี้ นี่ครับเกมรับ เกม defense ของทางด้านฮุบสกุลเอชิมนี่ถือว่าใช้ได้เลยครับ ลูกนี้เสิร์ฟออกครับกลายเป็น set point ของ Diamond Food ก่อนครับ แล้วก็ในเซตแรกครับก็เป็น Diamond Food Fly Chef Air Force ที่เอาชนะฮุบสกุลเอชิมไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ครับ อันนี้ก็ไฮไลท์ในเซตที่สองนะครับ ก็เซตสองนี้ทางด้าน ไดมอนด์ฟู้ด ยังใช้ผู้เล่นชุดเดียวกับเซตแรกอยู่นะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ เพราะว่า อาจจะพักบางคนบางตำแหน่งนะเพราะว่ามีพรุ่งนี้มีแมตช์สำคัญ รออยู่นะครับ กับเหลียวหนิงตงหัว
Điểm Thái Lan bốn hai.
ในช่วงแรกก็ยังค่อนข้างที่จะสูสีกันอยู่ครับทั้งสองทีมเนี่ยครับ ไล่กันมาแต้มต่อแต้มครับมีจังหวะที่นุสราครับ เล่นจังหวะสองด้วยครับ มองเห็นว่าบล็อกไม่ขึ้นมีที่ว่างพอดีกดลงไปเลยครับนุสรา ยกมาให้คนนี้นี่ต้องยกสูงๆหน่อยครับทางด้านของนาตาชา
Thái Lan mười lăm mười hai.
เริ่มจะทิ้งแล้วครับตอนนี้ทางด้านของ Diamond Food ค่อยๆหนีห่างออกไปเรื่อยๆนะครับ
Điểm Thái Lan.
นี่ครับมีจังหวะที่ฟรีบอลมาให้ครับ อืมตีได้หนักแน่นดีจริงๆครับทางด้านของนาตาชาซิกริส ผู้เล่นชาวเซอร์เบีย เสิร์ฟลูกนี้นี่ต้องบอกว่าวิถีบอลดีมากครับสำหรับทิชากรครับเสิร์ฟ เอส เลย จังหวะ defense ได้ครับ ยกมาแล้วตีอัดครับ นี่ครับเกมรับของฮุบสกุลถือว่าใช้ได้เลยครับแล้วก็มีจังหวะสวนมาลูกนี้ครับเหลี่ยมนี้ต้องบอกว่าตีได้สวยมาก
Điểm Thái Lan hai bốn mười sáu.
ก็เป็น ทางด้านของ Diamond Food ไฟเชฟ Air Force นะครับที่เอาชนะฮุบสกุลเอชิมไปในเซตที่สองนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ครับ ช่วงหลังก็มีเปลี่ยนอวิภาวีลงมาครับ ก็เล่นกันอยู่สักพักเลยครับก็จะเกม เหนียวด้วยกันทั้งคู่ครับจังหวะนี้ ดูครับ นี่จังหวะ defense ได้ครับ สวนมาแล้วก็ลูกนี้จบครับเซตที่สองครับ
Điểm Thái Lan hai lăm mười sáu. End of the
ผู้ตัดสินโจคุยกับได้ไปก่อนสองเซตนะครับ
ครับ
ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์ส สองเซตก็
ดูครับ
ถือว่า
ว่าจะ
ชนะยัง
โดน ผู้เล่นของด้านไดมอนด์ฟู้ดหรือเปล่านะครับ
ยังไม่ค่อยขาดสักเท่าไหร่ แต่ด้วยผลงานของฮุบซูเอชิมเมื่อวานนี้ก็เอาชนะฮิปพิง ของฮ่องกงได้ก็น่าจะ ถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับ
ใช่
วันนี้ก็สู้กับไดมอนด์ฟู้ดแบบมีลุ้นเป็นช่วงๆพักๆเลย
ครับ จังหวะที่ทางด้านของฮุกสกูฟรีบอลมา
วันนี้หมุนผู้เล่นใช้
สูงข้ามมานะครับแล้ว
ครบทุกคนครับโค้ชกิติคุณศรีอุทวงศ์รวมทั้ง
จังหวะบอลตกเนี่ยตกค่อนข้างที่จะชิดเน็ตนะครับ
สศรีวิมลแสงปานก็ได้
ทำให้ ศิริภาเนี่ยคุมบอลลำบากนิดนึงโดนไหมครับโดนแล้วครับตรงนี้
มีโอกาสลงมาเล่นด้วย
ใช้ครบจริงๆครับวันนี้
สิบสี่คนครับ
มือนุสลาแหละครับมือนี้นะครับ
คือ
ไปโดนครับ
จะมีสิบสามถ้าสิบสามคนนี่ตำแหน่งลิเบโร่คนเดียว
คะแนนของซูเอชิมครับ ครับ
นะครับ ที่เราไดมอนด์ฟู้ดนั้น ส่งทั้งสิบสี่คน ก็เป็นตำแหน่งลิเบโร่สองคน
มาดูเซตที่สามครับ
คะแนนยังถือว่าหนีไม่ห่าง มาได้คะแนน เป็นฝ่ายตีเสมอด้วยนะครับ
ครับอุ้ยช่วงแรกนี่โดนนำด้วย
ทุนทำ
คือต้องบอกว่าเซตที่สามเนี่ยเป็นเซตที่เบียดจนถึงนู่นเลยครับประมาณยี่สิบเลยนะครับ
นี่ เรามีหลายๆครั้งที่ไดมอนด์ฟู้ดต้องเป็นฝ่ายตามหลังและตีเสมอนะครับอย่างขณะนี้
ครับ
ศศิภาพรเสิร์ฟ แล้วก็เป็น technical timeout เพราะว่าผู้เล่นของฮูปสกูล ตีหลุดออกไปเองครับบอลเร็ว
ก็เป็นทางด้านเอ็นคุสเลนนะครับ เนี่ยครับ
จังหวะขึ้นมาตีหันหน้าทางไหนตีไปทางนั้นเลยครับลูกนี้แล้วตีหลุดไปครับทางด้านของ
บอลเอียงมาทางนี้เยอะครับแล้วก็หันหน้า ตีไปตามหน้าเนี่ยครับ
เอ็นคุสเลน
เสียดายครับตีออกไปเอง
ได้ครับ แล้วก็เป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่สองนะครับ
เอ็นคุสเลน
ก็ดู
แต้มก็ต้องถือว่ายังสูสีกันอยู่นะครับตอนนี้ไดมอนด์ฟู้ดนำอยู่สิบหกต่อสิบห้าครับ
ไฮไลท์เซตที่สามไปด้วยเราพูดถึงวันพรุ่งนี้ ไดมอนด์ฟู้ด ไฟเชฟแอร์ฟอร์สเจอกับเรือหนึ่งตรงหัว ซึ่งชนะรวดมานะครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่างานหนักเหมือนกันครับ เดี๋ยวจะมีให้ดูฟอร์มการเล่นของเลียวหนิงตรงหัวนะครับคู่ต่อไปนะครับแต่จะเล่นเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ แฟนๆวอลเลย์บอลแฟนๆไดมอนด์ฟู้ดเข้ามาเช็คฟอร์มกันได้นะ
คือสองวันนี้นะครับเมื่อวานแล้วก็วันนี้ได้เห็นเรือหนิงตรงหัวแบบทั้งเจอกับทีมแข็งๆอย่างอัลไทก็ชนะ
ครับ
สามเซตแต่ว่าเป็นสามเซตที่อัลไทก็สู้สู้ได้สนุกนะครับ
ครับ
สกอร์ก็มีตั้งแต่ยี่สิบแล้วเกินยี่สิบ สามเซต วันนี้ก็งานเบาๆของเรือหนิงตรงหัว เช่นเดียวกับ ไดมอนด์ฟู้ด ไฟเชฟแอร์ฟอร์ส ว่ากันว่าก็น่าจะเป็นงานเบาแต่ว่าอาจจะทำ
ครับ
ของง่ายให้เป็นของยากเป็นบางบางช่วง
ก็ดูทรงแล้วทั้งสองทีมก็น่าจะเก็บไว้เจอกันเต็มๆพรุ่งนี้แหละครับ
อาจจะปล่อยฝีมือไม่สุดด้วยทำนองนั้นนะครับ นะครับมีจังหวะผิดพลาดต้องแก้ไขวิภาวี นำสิบแปดต่อสิบห้า แก้วกัลยาก็ลงมาเล่นบอลถนัดบอล
Mười chín, mười
สั้นบอลไหลหลัง
ครับ ก็ลงมาเป็นตัวจริงในเซตนี้นะครับ แก้วกัลยากมุลทลา นี่ลูกเก่งอยู่แล้วครับ ไหลยาวครับ แล้วกับนุสราต้อมคำนี้ต้องบอกว่า เล่นเข้ากันมากนะครับ
สิบเก้าสิบห้า นำสี่คะแนนแต่เดี๋ยวดูฮุกซูก็ ยังสู้ตลอด
คือตอนนี้เหมือนดูห่างครับ แต่เดี๋ยวสักพักจะเหมือนมีเร่งเข้ามานะครับ ทางด้านของฮุบสกุลเอชิม
เอามาใกล้ชนิดที่บีบให้ไดมอนด์ฟูดต้องขอเวลานอกนะครับ
ครับ ก็เล่นเต็มที่อยู่แล้วนะครับ ทางด้านของฮุบสกุลเอชิมครับ นี่ครับ จะเล่นเองติดบล็อกครับ อืมเหนียวเนี่ยครับ จังหวะ defense หลายๆครั้งของฮุบสกุลเอชิมนี่ทำได้ดีมากนะฮะ แล้วนี่ก็มาต้องชมเลยครับ จังหวะที่เอาข้ามมาของบายันจากาวครับ
พื้นที่ มุมหลังด้านซ้ายนั้นว่าง
ครับ
พัทยานั้นขยับเข้ามาตรงกลางเลยโดนนี่ครับโดนผลักนี่ครับ
อืม
งัดกลับมาไม่ได้
ครับ รับแล้วก็บอลมันออกนอกสนามไปเยอะแหละครับ
อืมเปิดก็ล้นด้วย
ครับ
เป็นคะแนนที่ทำให้โค้ชกิติคุณต้องขอเวลานอก
ก็รับล้นมาเป็นทางด้านของนุสราก็พยายามจะเล่นแล้วล่ะครับ แต่จังหวะของทางด้านของ คาซูเรนเนี่ยเขาดีกว่าครับ จังหวะนี้
เขา หันหน้าเขาหาบอลนะครับอิสรานั้นหันหันข้างซะด้วยซ้ำ
ครับ เลยต้องเบรกเกมเลยครับ ทางด้านของไดมอนด์ฟู้ดครับ โค้ชกิติคุณศรีวุฒวงศ์
เยอะห้าสองเล่นเหมือนเดิมนะดึงทิปไหลยาวมาให้ได้นะออกดีแล้วไม่เป็นไรสมาธิดีอดทนหน่อย
โค้ชหนุ่มจากสระแก้วนะครับ มาดูกันต่อครับ
ตามคะแนนเดียวครับฮุบซูจากมองโกเลีย สิบแปดต่อสิบเก้า อืมวิภาวีตีคลัชบล็อก
Điểm Thái Lan hai mươi
ขอโทษครับ
เนี่ย
mười tám.
โดนบล็อกก่อนนะครับ มีฉลับบล็อกนิดนึง แล้วบอลเนี่ยพุ่งไปเนี่ยทะลุการ์ดของผู้เล่นของฮุบสกุลนี่นี่ครับยกมายกมือขึ้นมาแล้วนะครับ ทางด้านของเซเดฟนัมบา แต่ว่ามันกันไม่อยู่ครับ ทะลุมาเลย
โดนศีรษะ
ใช่ครับ ก็เลยยกมือขอโทษสักหน่อยครับวิภาวี ช่วยกันเล่นได้ดีครับหลายๆจังหวะครับสกุล
จังหวะไม่ลงล็อกทำให้ บอลไม่ลงพื้นแล้วโดนสวน จังหวะขึ้นหน้าเน็ตของทิชกรครับ
นี่ครับมีจังหวะเหนียวครับ ฮุบสกุลเอชิมแล้วก็ จังหวะสวนมานี่ ไม่แรงครับแต่ทิศทางนี่ยอดเยี่ยมเลยครับจังหวะนี้ครับเป็นมุนซาย่านะครับที่ทำได้
บอลแก้ไขของไดมอนด์ฟู้ด แต่ว่า บุกไม่ได้ ทางฮุบสคู
เหนียวนะครับฮุบสกู ถือว่าเกม defense นี่ใช้ได้เลยครับ
หลอดก็ยังไปรองได้อีก แล้วบุกจากข้างหลังขึ้นคนเดียวดักคนเดียวครับทิชกร
ครับ ลูกนี้ไปโดนบล็อกของทิชกรบุญเลิศครับ ขึ้นคนเดียวครับ แล้วโดนแขนซ้ายเนี่ยครับ
Substitution by Thailand team. Number ten out, number eighteen in.
แล้วก็ช่วงท้ายเกมนี้มีเปลี่ยนเอานาตาชาลงมานะครับ
นำสองคะแนน โดน พลาดเองครับต่อบอลสองแล้วลึก
ครับ
กลายเป็นตั้งให้ไดมอนด์ฟู้ดกดลงมา
นี่ครับรับล้นมาครับ เจอบล็อกลงไปเลย
Number nineteen out, number nine
กระโดดไม่ต้องสูงมากเพราะว่าสูงอยู่แล้ว นาตาชาหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตร
นุสราวันนี้ก็ ยืนตัวจริงเกือบตลอดนะครับมีสลับมาให้กุลภาลงมาบ้าง นี่ครับลูกนี้ต้องบอกว่าเล่นได้ฉลาดมากครับทางด้านของคันซูเรนครับ ไหลหลังลูกนี้ครับ จังหวะดันบอลเข้าไปให้โดนบล็อกก่อนแล้วก็ ปัดออกลูกนี้ครับ เป็นทัชบอลครับ คนบล็อกก็วิภาวีนี่รู้ตัวเลยนะ จังหวะยืดตีสูงๆครับ นาตาชา
Điểm Thái Lan hai ba hai mươi.
สองคะแนน ไม่ได้ อยากเย็นอะไรนะครับช่วงปลายเซตที่สามแล้ว วิภาวีเซิร์ฟ โอ้โหดักไว้ได้แล้วนุสราตั้งให้ อืมตีลูกนี้
Điểm Mông Cổ hai mốt.
บิดหนีมากไปครับสศิภาพรเลยออกข้าง
ครับ หลบเยอะไปหน่อยครับลูกนี้ศศิภาพร <laughs> เสียดายนะครับ ก็เบียดเข้ามาครับทางด้านของฮุบสกุลเอชิม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยก under มาสูงๆตีครับ ช่วยกันเล่นได้ดีครับฮุบสกุล ลูกนี้นี่โอ้โหสวยงามครับ
แก้ตัวจากที่ตีคะแนนก่อนหน้านี้หลุดออกข้าง
ครับ
สศิภาพร แต้ม set point และ match point นะครับ ก็วันนี้เปรียบเทียบให้ชมทั้ง ไดมอนด์ฟู้ดแล้วก็เลียวนิงตงหัวที่จะแข่งในช่วง
ครับ
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เดี๋ยวดูว่าเลียวหนิงจะ ปล่อยเต็มหรือเปล่าครับฝีมือ
แล้วก็จบเกมไปครับ เซตสามครับ ก็เป็นทางด้านไดมอนด์ฟู้ดเอาชนะฮุบสกุลเอชิมไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ครับ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับ แล้วกลับมาชมช่วงท้ายของ